แต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย ฮะเป็นบนมาแล้วเป็นบนมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้ว
ว้าว
เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นบอสเป็นเด็กดี ใช่แล้ว ใครก็ชอบ ใครก็รัก ถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบอสสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบอสให้ความรู้ ให้ความสนุก สนุกนะ เป็นบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย จริงๆนะ
เบนบอสโชว์มาแล้วครับ
เบนบอสโชว์มา พบกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์สุดสัปดาห์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม ของเรานะครับ
แน่นอนครับ เห็นเบนกับโบ๊ทเป็นประจำ ก็แสดงว่าเราจะต้องมีการ์ตูนสนุกมาฝากน้องๆแน่นอนเลย
การ์ตูนวันนี้นอกจากจะสนุกแล้วยังมีข้อคิดดีๆให้กับน้องๆอีกด้วยนะ
งั้นอย่ารอช้า รีบไปดูกันเลยดีกว่า
งั้นไปชมช่วงแรกกันเลยครับ
งั้นไปชมช่วงแรกกันเลยครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
ตอนพยาธิไชก้น
นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนแมนหิวแล้วล่ะเรามากินขนมกันเถอะนะ
อืมฮะ
ใช่ใช่ดีเหมือนกันนะเบนก็หิวแล้วอ่ะ
อืมดีดีดี อ่า
กินขนมดีกว่าแม่แม่แม่กินขนม
อืม อ่านี่ป๊อกนะไม่กินหรอกขนมมาป๊อกมีแหนมแสนอร่อยอยู่นี่ไง
อ้าว ป๊อกเอาแหนมมากินเหรอว้าแย่จังเลยอ่ะแหนมมามันสุกๆดิบๆนะกินไป
อืมใช่ใช่ใช่มันยังไม่สุกเลยแล้วบ๊อกจะกินไปได้ยังไงล่ะ
อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อนๆไม่กินก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวป๊อกกินคนเดียวก็ได้นะโถเอ้ยอร่อยจะตายเลยนี่ไม่กินกันจริงหรือเปล่านี่ลองดูไหมนี่
โอ้ไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาอะ
อร่อยนะ
ไม่เอานี่นะ
ฮ่า หอยว่าไงเบนนะว่าไง
อ้าวป๊อกลมอะไรหอบมาถึงที่นี่ได้ล่ะฮะ
อ๋อลมบ้าหมูมั้งแล้วเบนทำอะไรอยู่เหรอเบนฮะเนี่ย
แหมอารมณ์ขัน อ๋อเบนกำลังเล่นคำอยู่นะป๊อกจะเล่นด้วยกันมา
โอ้ยไม่อะไม่อะป๊อกว่าจะมายืมหนังสือการ์ตูนอ่านซะหน่อยนะเบนนะ
อ๋อ ได้ได้ได้ตามสบายเลยเลือกเอาเลยละอืม
อ่าฮะดีมากเลยไหนป๊อกขอดูหน่อยนะโอ้โห
อืม
ไอ้นี่ก็ดีนะโอ้โห
นี่เลยโอ้ นี่
เอ๊ะเรื่องนี้ก็สนุกนะเอ๊ะโอ้
โอ้ใช่แล้ว โอ้
ใช
สนุกจริงๆเลย่ ได้ความรู้อีกต่างหาก
อืมเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันคันๆนะเนี่ยโอ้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 ยอืมโอ้ยอืมโอ้ยอืม
เอ๊ะ นี่ อุ้ย เออเอ้ยนี่นี่นี่ป๊อกป๊อกเป็นอะไรหรือเปล่าอะป๊อกเห็นนั่งยุกยิกอยู่ตั้งนานแล้วอะ
ฮะเออ เอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่หรอกแต่มันคันคันก้นนะนะแต่คงไม่เป็นอะไรมากหรอกนะโหยไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย
เฮ้ยป๊อกเป็นพยาธิหรือเปล่าอะยิ่งชอบกินของไม่ค่อยสุกอยู่ด้วยอะ
เฮ้ยอืมโอ้ยโอ้ยคัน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  โอ้ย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 ไม่เป็นหรอกป๊อกอะไม่เป็นง่ายๆอยู่แล้วนะเบนโห้โอ้ย
โอ เบนว่าบอกให้แม่ซื้อยาถ่ายพยาธิมากินดีกว่ามั้งนะ
โอ้ยคันคันคัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้อ้วนอย่างป๊อกเนี่ยเป็นพยาธิโหยไม่มีทางหรอกโอ้ยจะห้าโมงแล้วโอ้ยเดี๋ยวป๊อกกลับก่อนนะไอ้ป๊อกขอยืมเล่มนี้ไปก่อนกันแล้วกันนะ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 โอ้ยโอ้ยคันจริงๆนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยป๊อกไปก่อนนะป๊อกยืมไปด้วยนะ
เอ้ย เออเออ
ไปแล้วนะเบนโอ้ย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 คันคันโอ้ย
เอออืม คุณครูว่ายุกยิกยุกยิกอยู่นั่นล่ะว่า เอาละนะป๊อกเตรียมรั
โอ้ย โอ้ ยโอ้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 ยโถ่เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยคันแน่นะแนนโยนดีๆสิโหยแนนโยนอย่างนี้ใครจะรับได้ยังไงเราโถ่เอ้ยแนนนะ
บ เออเออ ว้า วโถ่เอ้ย ว่ายนานอีกแล้ว นี่ป๊อกป๊อกดาราที่รักไม่ดีเองอะป๊อก
โอ้ย
อืม
ตั้งใจเล่นหน่อยสิ
โอ้ย
อืมใช่ใช่ใช่ไม่ยอมรับลูกก็มัวแต่เกาก้นอยู่นั่นแหละ
โอ้ยคันจัง
ก็นั่นน่ะสิสงสัยจะเป็นพยาธิแน่ๆเลยอะหายาถ่ายพยาธิมากินจะดีกว่ามั้ง
เฮ้ย โอ้ย ไม่หรอกไม่อะป๊อกไม่ได้มี
อืมใช่ใช่
อืมโอ้โห
พยาธิหรอกนะโอ้ยแต่มันคันจังเลยอะโอ้ยคัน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 โอ้ยทนไม่ไหวแล้วโอ้ยเล่นไปก่อนนะป๊อกไม่ไหวแล้วกลับแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วคันคันคันโอ้ย
ยังจะเถียงอีก ดูดิท่าทางดิ ว้า
อืมสงสัยป๊อกจะ
ว้าจ้ะ
โอ้ยโอ้ย
คันมากเลยเนาะอืม
อืม
เรามาเล่นกันต่อดีกว่าเนาะ
อืม
อ้ายคันจริงๆเลยหรือว่าเราจะเป็นพยาธิจริงๆนะเนี่ยโอ้ยไม่หรอกมั้งโอ้ยโอ้ยคนที่มีพยาธิก็ต้องผอมสิโอ้ยป๊อกอ้วนจะตายโอ้ยคันทำยังไงดีคันโอ้ย คันเหลือเกินแล้วโอ้ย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 สวัสดีครับครูครับโอ้ยป๊อกมาแล้วครับโอ้ยคันคันคันสวัสดีครับคุณครูครับ
ทำไมป๊อกยังไม่มานะ อืมสายแล้วนะเนี่ย อ้าวป๊อกเร็วเข้าเร็วเข้าเพื่อนเริ่มวาดรูปกันแล้วนะจ๊ะ
อ๋อป๊อก
โอ้ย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 
เอ๊ะเป็นอะไรไปล่ะจ๊ะยุกยิกยุกยิกอยู่นั่นแหละมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออ เออคือ คือป๊อกคันก้นนะครับคุณครูโอ้ยป๊อกไม่รู้เป็นอะไรครับเนี่ยโอ้ยคันก้นมากเลยครับโอ้ย
อืม อืมคุณครูค่ะไหนว่าพยาธิต้องใช้ก้นป๊อกแน่ๆเลยล่ะค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยคันคันคัน
<laughs> ใช่แล้วครับป๊อกนะเขาชอบกินแหนมครับ
เออ
อืม
แล้วก็ของสุกๆดิบๆด้วยแล้วครับ
โอ
อืม้ใช่ครับ
ย
เบนบอกให้เขากินยาถ่ายพยาธิเขาก็ไม่ยอมเชื่อเบนนะคะ
ป๊อกไม่ได้เป็นพยาธินี่ครับคุณครูโหป๊อกอ้วนจะตายจะเป็นพยาธิได้ยังไงล่ะครับเนี่ยโหย
อืม
เป็นได้สิจ๊ะถ้าเรากินอาหารที่ไม่สะอาดแล้วก็ไม่สุกนะพยาธิเส้นได้มันก็จะโตอยู่ในท้องของเรายังไงล่ะจ๊ะมันจะโตมากเลยล่ะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โหจริงเหรอครับคุณครูโอ้ยแล้วป๊อกก็จะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยโอ้ยป๊อกแย่แน่ๆเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพอเลิกเรียนแล้วครูจะเอายาถ่ายพยาธิให้นะจ๊ะเอาไปกินเดี๋ยวพยาธิมันก็ออกมาพร้อมกับอุจจาระนี่แหละจ้ะแล้วมันก็จะหายไปเองนะ
เออโอ้ย โอ้ย โอ้โหว้าวคุณครูใจดีจริงๆเลยครับโอ้โหคุณครูใจดีที่สุดเลยป๊อกจะได้หายคันเนี่ย
เอาล่ะเรามาวาดรูปกันก่อนดีกว่านะจ๊ะ
โอ้ย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มจะคันอีกแล้วอ่ะโอ้ยเดี๋ยวกินยาแล้วก็หายแล้วนะ
ป๊อกนี่ตลกจริงๆเลย นี่เลยโอ้ยยากจังเลยอะข้อนี้
อ่านอะไรดีนะ
อ่าสวัสดีเพื่อนๆป๊อก
อ้าว
อ้าวหวัดดีป๊อก
มาแล
ว้าวสวัสดีป๊อกสวัสดีจ้าป๊อก
้วอ่ะ สวัสดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยคันคันโอ้ยโอ้ยทำไมคันได้นะเนี่ยโอ้ย
ฮะ เอ้ย เป็นอะไรไปอีกอะนี่ป๊อกพวกเรากำลังทำการบ้านพอดีเลยอะเอาการบ้านมาหรือเปล่าอะฮะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยคันก็นี่ไงนี่ไงป๊อกเอามาแล้วนี่ไงป๊อกเอามาแล้วป๊อกไม่ลืมหรอกโอ้ยแต่ป๊อกคันเหลือเกินเนี่ย
อุ้ย
เออฮะ
โอ้ยทำไมมันคันนะ
โถ่เอ้ย นี่ป๊อกเป็นอะไรอะพยาธิไชก้นหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เออนั่นน่ะสิ
อะ
โอ้ย
เออใช่ใช่
แต่ว่า
ทำไม
มันใช้ก้นกระดึ
ป๊อกน่ะถ่ายพยาธิ
อ่ะ
บอะ
ไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ก็นั่นนะสิถ่ายไปแล้วนะเนี่ยโอ้ย
ใช่ไหมฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไม่ใช่แล้วล่ะป๊อกนึกออกแล้วอะเมื่อกี้
เออฮะ
ป๊อกไปเข้าห้องน้ำมานะแล้วยังไม่ได้ล้างก้นเลยเนี่ย
อ๋อ หืม นี
เฮ้ย่
โห
เอ้ยน่าเกลียดจริงๆเลย
ว้ายป๊อกเนี่ยสกปรกจริงๆ
โอ้
เออ
เลยอะ
สิ
ย
ว้าย
เฮ้ยโอ้ย
ใช่มิน่าละแบนถึงว่าเข้ามาแล้วมีกลิ่นอะไรเหม็นๆด้วยอ่ะอีน่าเกลียด
โอ้ยคันจริงโอ้ยไหนดมหน่อย
เฮ้ยรับ
ที่สุดเลย
โอ้ยเหม็น
ไม่ได้
ไปเลย
จริงๆด้วย
เลย
ไปเลยเฮ้ย
อายจริงๆ
ไปไกลๆ
ป๊อกอ่ะรีบไป
เลย
เลย
เลยไปเลยโอ้โห
โอ้ยอย่ารังเกียจป๊อกเลยโอ้
เหม็น
รังเกียจ
ย
ชะมัดเลยอะ
รังเกียจป๊อกได้ยังไงล่ะไปไป
ช่วง
รอบรู้รอบตัว
สวัสดีครับวันนี้พี่น้ำสิงห์มีการ์ตูนดีๆมีสาระในเรื่องราวเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำมาให้ชมด้วยละรับรองทั้งสนุกทั้งได้ความรู้แน่นอนงั้นไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์
ตอนโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ
เอาล่ะฐานปล่อยจรวดพร้อม
เป็นผู้ควบคุมฐานจรวด
โบ๊ทก็พร้อมครับ
โบ๊ทผู้ปฏิบัติการสูบลม
สัญญาณพร้อมครับ
ป๊อกผู้ให้สัญญาณ
เริ่มอัดอากาศนับถอยหลังได้
เอาละ
เอาละนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยจรวดได้
เย้
เย้
ทำสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว เย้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 พุ่งไปถึงดวงจันทร์เลยนะ
จรวดพลังน้ำเนี่ยพุ่งไกลจังเลยนะครับพี่น้ำสิง ที่จรวดพลังน้ำเคลื่อนที่ได้เนี่ยก็ด้วยแรงดันลมที่ถูกบรรจุอยู่ภายในขวดจะขับดันน้ำพ่นออกทางท้ายของจรวดทำให้จรวดพุ่งไปด้านหน้ายังไงล่ะพลังงานน้ำเนี่ยรุนแรงจริงๆเลยนะครับพี่น้ำสิงพลังงานน้ำเนี่ยยังสามารถใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้อีกด้วยนะ
ว้าวจริงเหรอเนี่ยไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเหรอครับพี่น้ำสิง
ใช่ครับเคยได้ยินคำว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำกันไหมล่ะซึ่งเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าที่สำคัญของประเทศไทยเลยนะ โดยวิธีสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำซึ่งจะต้องอยู่ในระดับสูงกว่าโรงไฟฟ้าแล้วปล่อยน้ำในปริมาณที่ต้องการไปตามท่อส่งน้ำเพื่อไปหมุนกังหันน้ำที่มีแกนต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ผลิตไฟฟ้าตลอดเวลาที่มีน้ำไหลผ่านจึงทำให้ได้กระแสไฟฟ้าส่งต่อไปยังหม้อแปลงไฟฟ้าและเดินทางไปตามสายส่งไฟฟ้าจนมาถึงบ้านเรือนของพวกเรายังไงล่ะ
ว้าว คิดว่ามีเขื่อนไว้ใช้กักเก็บน้ำไว้ทำเกษตร ในยามที่ขาดแคลนน้ำอย่างเดียวซะอีก
งั้นถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ต้องลำบากกันแย่เลยอะดีป๊อกก็จะเอาไฟฟ้าที่ไหนหุงข้าวกินนี่ก็มีหวังผอมตายแน่ๆเลย
ห่วงกินจริงๆเลยนะป๊อกเนี่ย
ทรัพยากรต่างๆที่เราได้มาจากธรรมชาตินับว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีพเราต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ให้ดีๆนะเอาละมาทำจรวดพลังน้ำกันต่อดีกว่านะพวกเรา
เย้
เดี๋ยวนะแล้วจรวดของเราไปตกที่ไหนแล้วอะ
นั่นสิ หายไปไหนอะ
ฮะ อะไรเนะ
ฮะอะไรเหรอ โอ้โห เต็มเต็มตึบตึบดังแบบเลยอ๋อ
ป๊อกเป็นยังไงมั่งทำใจดีๆไว้นะป๊อก
เฮ้ยป๊อก อย่าเป็นอะไรไปนะป๊อก
แข็งใจไว้ป๊อกพาป๊อกไปห้องพยาบาลกันก่อนเร็วเข้า
คำศัพท์น่ารู
คำศัพท์น่ารู้
้
ถึงประเทศไทยเราจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เองแต่เราก็ควรประหยัดเอาไว้นะครับจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเยอะยังไงล่ะเอาละได้เวลาท่องศัพท์แล้วจะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลย
พี่น้ำสิงเบนโบ๊ทป๊อกช่วยกันประดิษฐ์จรวดพลังน้ำคำว่าจรวดภาษาอังกฤษคือ
Rocket, rocket.
จรวด
Rocket, rocket.
จรวด จรวดพลังน้ำที่ทุกคนช่วยกันประดิษฐ์พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าคำว่าท้องฟ้าภาษาอังกฤษคือ
Sky, sky.
ท้องฟ้า
Sky, sky.
ท้องฟ้า เขื่อนนอกจากจะเก็บกักน้ำแล้วยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยคำว่าไฟฟ้าภาษาอังกฤษคือ
Electricity, electricity.
ไฟ ฟ้า
Electricity. Electricity.
ไฟฟ้า
เป็นยังไงกันบ้าง คำศัพท์ไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมฝึกท่องศัพท์กันทุกวันด้วยนะครับ จะได้เก่งๆกัน แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ
ผู้พิทักษ์รุ่นจิ๋ว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
ตอนของหมดอายุ
การเป็นคนขายของก็ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ของไม่ดีก็อย่าเอามาขาย นี่นมหมดอายุก็ต้องเอาออกไป โอ้โห มีผู้พบเห็นหุ่นยนต์ออกอาละวาดทำลายตึกอีกแล้วครับท่าน จากภาพหุ่นยนต์กำลังอัดให้ตึกย่นเป็นเสี่ยงๆครับท่าน
ฮะ เออเจะเอ้ยโอ้โหเฮ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องอีกแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ท่าทางจะไม่สบายนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะตัวอะไรอยู่ในท้องป๊อกเนี่ยอุ้ยอุ้ยซีดอุ้ยซีดปวดปวดโอ้ยเงย
ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็ชนะเจ้าป๊อกเก้าแมนจนได้ ชนะแล้วเราชนะป๊อกเก้าแมนได้แล้วกำจัดเจ้าป๊อกเก้าแมนได้แล้ว เย่เย่เย่ขอรายงานข่าวด่วนครับ หลังจากที่ป๊อกเก้าแมนพ่ายแพ้ต่อเจ้าหุ่นยนต์กระป๋องนะครับ เจ้าหุ่นยนต์กระป๋องก็หายไป แต่เชื่อว่าเจ้าหุ่นยนต์จะต้องกลับมาอีกแน่นอนเลยนะครับ
อืม เฮ้ย ไม่รู้ว่าป๊อกกะแมนจะเป็นยังไงบ้างนะ
เฮ้ยแล้วคราวนี้ใครจะปกป้องโลกของเราไว้ล่ะบอสฮะ
อืม อืม อืมอืม
เราสร้างหุ่นยนต์กันบ้างดีกว่า
อ่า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 
อ้าปากสิลูกอ่ะ เฮ้ย
อืม
เนี่ยหมอบอกว่าลูกท้องเสียอย่างรุนแรงต้องพักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ
เออเมื่อวานป๊อกจำได้ว่าป๊อกไม่ได้กินอะไรแปลกเลยนี่ครับ
อืม อืมเมื่อวานนะลูกกินนมหมดอายุเข้าไปนะสิ
อ๋อเออนมหมดอายุเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะจ้ะแม่เจอกล่องนมที่ลูกกินในถังขยะแม่ถึงรู้ว่านมน่ะหมดอายุซะแล้วนี่ไงจ้าดูสิกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยฮะอืม
อ๋อ โอ้ ฮ่าในที่สุดป๊อกก็หายดีแล้วดูการ์ตูนต่อดีกว่า จะจึ๊บ
สวัสดีครับ ขอรายงานข่าวด่วนครับ ขณะนี้หุ่นยนต์ตัวเก่าได้กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ พี่น้องครับ
อ่า นี่ละคราวนี้นักล้างตาก็มาถึงแล้ว
อี
หนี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 มาอีกแล้วโอ้ยมาบ่อยจังเลย
กแล้ว
ฮ่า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 คิดถึงกันไหมชาวโลก ตอนนี้ไม่มีป๊อกก้าแมนคอยปกป้องแล้วถล่มให้ราบคาบเลยเจ้าหุ่นยนต์เต็มที่ไปเลยฮะ
อยู่นะป๊อกกแมนกลับมาแล้ว
อ๋ออันแน่
เสียงคุ้นๆ
แม่กลับมาแล้วเหรอเพื่อนเก่ามาเลยก็มาเลยก็มาเลยก็มาเลยจ้า
อ่าเข้ามาสิฮึบเป็นไงหมัดซ้ายทะลวงไส้
โอ้ยทำไมมันดูแข็งแรงกว่าเก่าอีกนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วเก่งกว่าเดิมด้วย คราวนี้พวกเจ้านั่นแหละที่ต้องพ่ายแพ้กลับไปคราวที่แล้วร่างกายไม่เต็มร้อยแต่วันนี้เกินร้อยเลยนะจะบอกให้ นี่แน่
อ๋อโอ้ยเข้ามาเลย
นี่อยู่ข้างบนนี่อ่า
เล่นหัวผู้ใหญ่ไม่รู้จะเด็กกับผู้ใหญ่นะ
ทำไมเหรอทำไมเหรอนี่แหละนี่แหละนี่แหละต่อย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 นะ นี่
บ่อยแล้ว
ไม่ไหวแล้วงั้นขอให้ซ้ำอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ
เอาอีกเหรอ
นี่ไง อุ้ยแม่วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะฝากไว้ก่อนเถอะ นี่อีกแล้ว
เอ้ย
เดในที่สุด
เก่งจริง
ด้วยการกลับมาอีกครั้งของปอกกาแมนนะครับไปฟังคำสัมภาษณ์กันนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะป๊อกกาแมนช่วยตอบหน่อยค่ะ
อ๋อเมื่อซื้อของก็อย่าลืมดูวันหมดอายุนะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีม สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีม เบนโบสโชว์วันอาทิตย์นี้จะพาไปชมภาพกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศมีนบุรีจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นมาฝากน้องๆที่นี่นำไปให้คุณแม่ปรุงอาหารอร่อยๆให้กินอีกได้นะครับ
ป๊อกไม่อ่านหนังสือแล้วเอาเวลามาเล่นเกมแบบหรือไม่ดีครับ
จริงหรือไม่จริงครับ
แล้วในอาทิตย์หน้าเบนโบสโชว์จะไปพบกับน้องๆที่โรงเรียนอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วสนุกกันไหมครับน้องๆ
แต่ไม่เป็นไรไปพบกับพวกเรากันต่อได้ที่เพจของเบนโบสนะครับ
ดูการ์ตูนแล้วอย่าลืมเป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านกันด้วยนะครับ
และมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม
และขอให้น้องๆสนุกไปกับวันหยุดที่เหลือกันนะครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ